ครับกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิก วุฒิสภา ขออนุญาตอภิปราย ญัตติที่สภาผู้แทนราษฎร ได้ส่งมาที่วุฒิสภานะครับ เป็นญัตติขอให้สภา มีมติส่งเรื่องที่มีเหตุสมควร จะให้มีการออกเสียงประชามติ ให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการนะครับซึ่ง ญัตติด่วนนะฮะเป็นญัตติด่วนที่สวจะต้องดำเนินการตามข้อบังคับนะครับ สำหรับเหตุผลที่ทาง สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติแล้วก็ส่งญัตติอันนี้มาเนี่ย ท่านมีเหตุผลที่สำคัญก็คือว่า ท่านบอกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบันเนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอของความขัดแย้งทางการเมือง ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา เนื่องจาก ท่านให้เหตุผลไว้ประมาณทั้งสี่ข้อว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมาจากคณะรัฐประหาร สอง มีกระบวนการรับรองโดยอาศัยการจัดทำประชามติ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ไม่เสรี และไม่เป็นธรรมตามมาตรฐานสากล สาม เนื้อหาหลายส่วนที่มีความถดถอยทางประชาธิปไตยอาทิ การขยายฐานอำนาจของสถาบันทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และมีกลไก มาจากรัฐประหาร ประการที่สี่การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน รัดกุมน้อยกว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมานะครับอันนี้คือเหตุผลที่ท่าน กล่าวอ้างมาในญัตตินะครับ และท่านก็บอกว่าปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ประชาชนหลายภาคส่วนแสดงออกถึงข้อเรียกร้องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนที่รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้ว ก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เลขที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย วินิจฉัยว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่า ประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ อันนี้ สภาผู้แทนราษฎรท่านก็ ทำตามที่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากที่ท่านก็พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาหลายครั้ง จนมีการยื่นคำร้องให้ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะแก้ไข รัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะได้หรือไม่อย่างไรศาลรัฐธรรมนูญท่านก็มี คำวินิจฉัยส่งมาให้นะครับซึ่งคำถามที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาอยากไปทำประชามติ กลับไปให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นผู้ ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเขาถามว่า ท่านเห็นชอบหรือไม่ ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ แทนที่รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบัน โดยกำหนดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูตามที่เขาว่าเนี่ยเขาว่ามาสี่ข้อนะ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหาร กระบวนการรับรองอาศัยการจัดทำประชามติปีสองห้าห้าเก้าที่ท่านบอกว่าลงมติตั้งสิบหกล้านเนี่ย เขาบอกไม่เสรีไม่เป็นธรรม เนื้อหาไม่เป็นประชาธิปไตยมันจริงหรือเปล่า นะครับ คือในข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งก็คืออีตอนลงประชามติคราวนั้นน่ะ คนที่ลงรณรงค์ให้รับ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำได้ แต่ไอ้คนที่รณรงค์ไม่ให้รับเนี่ยถูกจับ นี่เขาอ้างมาอย่างนี้นะครับแล้วมันจริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราลองมาดูรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย มันมีปัญหาจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะในหมวดเจ็ดส่วนที่สองว่าด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จริงๆในข้อเท็จจริงประเด็นที่คลุมเครือก็มีหลายมาตรา เช่นมาตราเก้าสิบแปด การเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ หรือประเด็นที่ ผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเนี่ยก็ไม่ ระบุว่ากี่ปี ไม่ได้ระบุว่ากี่ปีคือคือลงโทษประหารชีวิตทางการเมืองไปเลยนะครับ หรือคำว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ อันนี้เฉพาะสสนะครับ ทีนี้พอมาสวเนี่ยสมัครผู้สมัครสวหมวดเจ็ดส่วนที่สามเนี่ยก็มีปัญหานะครับ ในการเลือกตั้งคราวต่อไปมีปัญหาเลือกตั้งไขว้ บุพการีคู่สมรสบุตรของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสสสวอะไรนี่ลงสมัครไม่ได้นะครับ รวมทั้งสวที่สวชุดนี้ก็ลงไม่ได้นะครับ เขาห้ามไว้แต่เขาไม่ได้ห้ามสสนะสสจะลงกี่ครั้งกี่สมัยก็ได้แต่ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมจะต้องมาห้ามสว หมวดสิบสองว่าด้วยองค์กรอิสระที่สำคัญก็คือกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย องค์กรสามองค์กรเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด ตัดสินวินิจฉัยคดีทีไรก็มีปัญหาทุกครั้ง มีปัญหาถึงความ เคลือบแคลงใจของพี่น้องประชาชน ส่วนหมวดสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็แก้ไขยาก นะครับแก้ไขยากเอาเสียงข้างน้อยนี่ ไปลบเสียงข้างมาก คือเสียงสวหนึ่งในสามเนี่ยแหละครับ แก้ไม่ได้แล้วครับ หมวดสิบหกก็เป็นปัญหาเรื่องการปฏิรูปประเทศ เพราะสภาพัฒน์บอกตอนนี้ปฏิรูปสำเร็จแล้ว นะจบแล้วสิ้นปีนี้ก็จบแล้วนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาอีกมากมายที่ยังไม่ได้ปฏิรูปแต่ท่านก็ไปเสนอคณะรัฐมนตรีว่าสำเร็จลุล่วงนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลาย หลายหมวดหลายมาตรานะครับที่สมควรจะแก้ไขทั้งฉบับ ผมจึงเห็นว่า คือเห็นชอบนะครับกับการให้ทำประชามติสอบถามประชาชนว่าควรมีจะทำการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แล้วพวกเราก็ไม่ควรประวิงเวลานะครับ ที่จะไปเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ประวิงเวลาไปอีกไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ เราเองก็อยู่อีกปีครึ่งนะครับเราก็น่าจะมีส่วนร่วม ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถ้าไปตั้งกรรมาธิการศึกษาจริงๆไม่ต้องศึกษาแล้วรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย เราอยู่มาสามปีกว่าเรารู้กันหมดทุกคนแล้วล่ะว่ามาตราไหนเป็นยังไง ท่านศึกษามันมันก็ไม่มีอะไรใหม่ขึ้นมาหรอกนะครับ มีแต่ว่าจะประวิงเวลา ให้ล่าช้าออกไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นไม่สมควรหรอกครับที่จะไปเสนอตั้ง กรรมาธิการขึ้นมาศึกษาเพื่อประวิงเวลาพี่น้องประชาชนก็อยู่ทางบ้าน เขาก็มีความรู้สึกว่าสวชุดนี้นี่เสนออะไรมาก็จะค้านหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเป็น ของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหมครับการลงประชามติในครั้งนี้การลงมติของสว ในวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่า ผมเห็นว่าที่จะตั้งกรรมาธิการเนี่ยไม่ควรตั้งควรจะลง ลงมติในวันนี้เลยว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับเพื่อจะได้มีเวลาทันกับวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาด้วยครับขอบคุณมากครับ